สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่น้องปลายจะไปเอาน้ำกินอยู่ในหมู่บ้านจ้า เอาถังขึ้นรถก่อนจ้า เพราะว่าเราต้องไปเอาน้ำกินในหมู่บ้านจ้า ไปดูไปก่อนจ้า ตอนนี้ก็ได้เดินทางออกมาจากที่อยู่แล้วจ้า จักยามได้สิฮอดดอกจ้า ถนนหนทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อจ้า โอ้ยฝนเนาะจ้า ถนนหนทาง มันไปยากลำบากแฮงจ้ะ ก็จะไปเอาน้ำกินก่อนนะจ้ะ น้ำกินหมดแล้ว ไปก่อนจ้า ตรงนี้ก็น้ำจะเริ่มท่วมทางแล้วจ้ะ เดินทางไปมาก็ลำบากจ้ะ นี่จ้ะ น้ำเยอะมากเลยนะจ๊ะ เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะ เอ้ย เดินทาง ไปทุกวันเนาะจ้ะ นี่ละจ้า ทางไปทางมา ของแม่ใหม่น้องปลายเนาะจ้ะ อยากจะลำบากกันสิละจ้า ลำบากก็ สู้จ้า
ผ่านมาเจอไก่ย่างพอดีเนาะ
โอ้ไก่ย่างน่าอร่อยมาก
ไก่ย่างน่าอร่อยมากเลยเนาะ
โอ้
มาจ้ามา
จ้ะ เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยหอม
เอาใหม่ได้เนาะบัดนี้เลือกบ่ถือเลยจ้ะ
ๆมากดน้ำมากดน้ำใต้ไก่ย่าง
ที่จะใหม่ใหญ่ๆเลย โอ้
เฮ้ย
ไม้ละ10 บาท น่าอร่อยมากจ้า หอมเลย ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่กดน้ำแล้วจ้า นี่แล้วจ้าเอา
กดน้ำเอาเลยจ้ากดน้ำเอาเลย
กดน้ำก่อน น้ำเยอะเลย
หยอดดูก่อนนะจ๊ะน้ำจะออกบ่นะจ๊ะ
เอาต้องหยอดเบื้องก่อนจ้ะ เอาสิกดเบิ่ง
เออน้ำออกแรงจ้าเอาไหลจ้าเอากดเอาเลยจ้า
เอากดเอา เอาหยอดใส่ เอา เอาไปหยอดมันสิ เอาต่อ
เดี๋ยวเล่นเร็วนี้จ้า
หยอดได้เลย เอา เดี๋ยวเอาไม่ใช่ของคุณที่มา เดี๋ยวไปกดเดี๋ยว
เอาเปลี่ยนถังเลยจ้า
เดี๋ยว
เตรียมเปลี่ยนถังเลยเตรียมเปลี่ยนถังเลย
ไม่
นี่คือสถานที่กดน้ำของหมู่บ้านเนาะจ้ะ น้ำออกแรงไหลแรงมากเลยเนาะจ้ะ
ไหลแรงมาก
ประปาหมู่บ้าน
เหลือ1 บาท1 บาท
แล้วจะบาท
บาทนึงสักบาท
เอายกขึ้นรถเลย
ยกขึ้นรถเลยจ้า
โอ้ ใช่เลยเมื่อเรา โทรหาเธอจะไป ใส่เลยเงินเอา
เอาเงินหาไม่เจอแล้วนะจ๊ะ
หาไม่เจอ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวขอกดน้ำก่อนอีกนะจ้า
จ้า ซ้ำนี้เลยจ้า